มันผิดสูตรเนาะบ่หันมันสูตรปลาไหลเนาะ
เอา มีฮอดสูตรปลาไหลสูตรปลาบู่
ได้ล่ะ
ใช่ตัวปลา
เอ้า เนี่ยเห็นอยู่
บ่เห็นน้ำมันอยู่
จัก
เนาะ
ตัวกู
ไปดู
ตัวกูทายได้บักห่านี่
เอ้า ตัวปลากูใช่ปะ เนี่ยเห็นอยู่ไหมวะนี่ เอ้า เดี๋ยวนะตั้งต้นไหมตั้งเก่า ใช่ปะ
ตัวกูแล้ว
กูย่างเห็นตัวแล้วหั่น มันไปแล้ววะ
คือสิเร็วแท้ คิดราคาได้บ่
มันกินดีกว่า
ถ้าเข้าก็ได้เด้
แม่งเอ้ยใช่ปะ
โอ้ขี้โม้
โอ้กูเสียเมียอย่างดีแม่โคตรแม่ง
โอ้ตัวใหญ่อยู่ว่ะ เนาะ
ไปมันสิดเอา
เดี๋ยวนี้มันบ่กินดอกปากกาน่ะ
อืม ดำคือเลย
มันบ่กินซากระโดด
ครับผม ตอนนี้มาก็เห็นตัวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมไปซิด ซิดเอาให้เบิ่งครับ นั่นน่ะ ได้แล้วครับ นี่ หนึ่งตัว เป็นได้ล่ะ เอาเบ็ดซิดเอานี่ครับปลามันจั่งบ่ตาย ถ้าเอาแหลมสัก ห่าลางเที่ย อยู่นำกันสองตัวสามตัวก็บ่ได้ เอาไว้นี่ก่อนครับ ครับผม ตอนนี้ก็เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ อยู่กลางไฟผม เดี๋ยวสิย้อนให้เบิ่งครับ โอ้ หลุด โอ้ มันดึงเบ็ดแล่นเลย พลาดแล้วตัวใหญ่หนึ่ง เห็นอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเสียบเหยื่อกัน น้องบอลน้องบอล เอาเหยื่อมาให้แหน่ เอาขี้กระเดียนมาให้แหน่ เดี๋ยวลองไหมครับ
ครับ พ้ออีกแล้ว ตัวหนึ่งครับ
ฟังดินดูเลยวะ
ตัวใหญ่ปะนี่เอาตัวนี้ตัวนี้ ตัวพี่
เอ้าไม่อยู่ใกล้นี้เลย
นี่นี่นี่อุ้ยตัวใหญ่แล้วบ่อ้าวไหนนะครับ
โอ้
ไหนเอามาช่วยหน่อยโอ
หนึ่งตัวครับหนึ่ง้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งอยู่
ฝีมือครับฝีมือ
เอาไว้เดี๋ยวอีกน้องมันยิงตัวครับใช่ปะมุดตมอยู่นี่มันกินไปนี่กินแล้วมึงนึง
โอ้หลายว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเศร้าคุณกัน
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนั้นวะ
โอ้เดี๋ยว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 เห็นยังบ่นี่
นี่นี่เห็นดิ
อ้าว
ตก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 
<laughs> ได้เหยียบไว้พร้อม
ตกตกตกยับอุ้ยเอาไปนี่ละเอาอันนี้กันเอาขวดน้ำวะตื่นเสียงขวดน้ำเลย
สองตัวแล้วครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของ
มีอยู่บ่
มีจะใส่แล้ววะ
เสียงปลาโหดแต่ว่า
ตัวนี้นี่แล้ววะอืมเอาตัวนี้ท่านตัวใหญ่เลยนี่
เอาครับ เห็นอีกแล้วครับ อ้าว
โอ้ นี่ตัวนี้ใหญ่แท้นี่
ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้
เป็นไดสามตัวแล้วครับมองเดียวได้ครับนี่
อือฮึ
โอ้ขี้เดียนก็เบิดละ
ครับ ระหว่างที่บ่าวบาส
หยิบกล้องเลยก็ได้
บ่อยู่ บ่าวบาสไปหาปลาอยู่เดี๋ยวผมสิลองซีดเบิ่งครับ
ตัวแดงๆ
ติดแล้วครับตอนนี้กินแล้ว สับ เอ้า ได้คือกัน ได้คือกัน นี่ เป็นได้ล่ะ เป็นได้ล่ะ โอ้ เกือบหลุดว่ะ เอาจับไปก่อน เกือบมันหลุด เงียอยู่ไสบาด
เนี่ยก็มัน
โอ้ย โอ้ ได้หลายเติบแล้วครับมื้อนี้ หลายเติบ อีปูพร้อม แบตก็สิเบิดแล้วเด้อครับบาดนี้ ไปยกมึงดู อ๋อ
ฝากดู รำคาญเลย
มาครับ มาเบิ่งต่อบาดนี้ เขียดอิหยังฮ้องวะ ไปครับ บ่าวบาส บ่าวบาสที่เห็นตัวหนึ่งเมื่อกี้
เหี้ยล่ะ
บ่อยู่บ่
ปลูกไงเลยดิ อย่างซักเมื่อกี้กูได้ว่าซัก ดูคุณเนาะ
อยู่ทางนี้เบิ่งดู
ฮอตไงครับคุณ
ไฟนำกูก็เบิด
โอ้สิได้ดิ
บ่ได้บ่
ง่ายเกินนี่แหละ
มันลอยมาบ่
มันอยู่นี่ได้ล่ะ ง่ายเลยฮอนหัวเสียนี่ล่ะ
มันยังบ่ถึงคาด
ตื่นกระโดดสวบนี่นะโคตรแม่นนี่
ครับผม สำหรับมื้อนี้ผมสิขอ สรุปยอดไว้ก่อนครับ แต่ว่าบ่ทันได้กลับง่ายดอก แต่ว่าแบตกล้องเบิดละ ครับสำหรับ มื้อนี้ โอ้ได้หลายเติบเลยครับนี่แต่รุ่นนี้ไงนะครับปลาบู ปลาบูปลาตอง ครับปลาบูล้วนๆนะครับ ยกขึ้นดูก่อน ปลาบูปลาสลิด ยกขึ้นเนาะ นี่ครับได้ วังโลกลัวอยู่ ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พวกเฮาอีสานบ้านๆนะครับก็ขอจบคลิป พามาหาซิดเบ็ดครับกลางคืนซิดเบ็ดปลาบู ปลาบูปลายังมากินก็เอาเบิดแล้วครับปลาบูปลาคอมัน ได้หออีปู ปลาคอหน่อย ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ สวัสดีครับ